สบายดีทุกคนทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวละอยู่ในไทยมันนี่กำมังพูดประองของ,างสาวนางสาวคำมวนสนแนลล์อีกแล้วจ้าทุกคนจ้าก่อนอื่นมดนางก็ขอให้สิ่งสักท์คุณภาคคุณสาวคุ้มครองพี่น้องสาวห่านใหญ่เมื่อทุกคู่ทุกคนโดยเธอทุกคนจ้าคือนางเห็นคลิปที่น้าท่วมหาดใหญ่ทุกคนคือสาวขำม,มวนกับสาวนางเองนี่แหละคือแบบ มันน้ำตาไหลนะทุกคนน้ำตาไหลมันมันจุกแล้วมันกระปากอบโบคิดว่าสิแบบมันท่วมใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเห็นให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนทุกคนจ๋านางเองก็สวยสวยเลือ,อย่างรไรทุกคนสวยเหลยอ,อย่างไรได,ไดแต่ส่งกำลังใจให้กำลังใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกคนจ๋าถึงแม้ชาวจะเป็นคนคนละประเทศแต่สาวขมวนกับมาเห็นงานอยู่ที่ประเทศไทยเห็นแล้วกัน โอ๊โอคิดบ่อดะไทุกคนโอดสงสารบรา่อดะไรทุกคนน้ำท่วมบางคนนะ่ะถ้ากินเข้ากินน้ำสามซี่มือตัวบบมีโบมีขวัวเ,เขา้เาน้ำมาให้ทุกคนหมดไปเราจะเป็นหมาแมวอีหย่างต่างๆทุกคนลอยคอขอความช่วยเหลือกันทุกคนจากบางคนยู่งเรื่องหลังคาทุกคนจากบางคนยุ่งเรื่องหลังคาล่าสุดสาวขโมนไปเห็นคู่รูปหนึ่งทุกคนหรือว่าลูกๆูกกหนึ่งที่ มีเด็กน้อยทุกคนอยู่ในกะละมังแล้วลอยอยู่อ่ะทุกคนแล้วลอยพื้นกำลังเข้าไปช่วยเรือน่นอนในกะละมังแล้วบางคนก็นอยู่ในเฮืออยู่ในแพอยู่ถึงหลังคาอยู่ถึงดาดฟ้าน่ะทุกคนก็แบบมันเหตุแล้วมันมันน่าสงสารมันใจใจมันหดหูทุกคนใจมันหดหูแบบมันกับอธิบายว่าถือทุกคนอธิบายว่าหรือเค้นแล้วแบบ โอ้มันมันท่วมหนะักขนาดนี้เลยหรอมันท่วมหนะักขนาดนี้เลยหรอแล้วบางคนเนะี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งดุกบนจ่าที่เขาเอาศพลงมาจากหลังคาจึงบูเสียชีวิตนะั้นน่าจะเสียชีวิตหลายวันแล้วหอ่อผ้าขาวลงมาจากหลังคาย่อนลงมาใส่เรือดุกบนจา่าไป อันนี้กะสาวขามวดเองเห็นแล้วก็ว่าม,มันมันจุกในใจทุกคนมันจุกในใจมันปากว่าออกคิดเห็นตอนที่เจ้าของสมัยตอนอยังน้อยอยู่กับอยู่กับยายสองคน,นอยู่กับอยู่กับแมเ่เท่าเออมีอยู่กับแม่เท่าสองคน <ç countries> บ้านสาวขามวนเองก็เป็นบ้านที่ว่าตั้งอยู่ริมแม,ม่น้ำทุกคนตั้งอยู่ริมแม,ม่น้ำแล้วที่เนี้ยฝนมันตก ทางการเพื่อนกับปอยเขลื่อนลงมาน้ําท่วมทุกคนเหลือประมาณซอกเกียวบบจุบบจุเหอนนะทุกคนบบจุบ้านนะทุกคนบ้านสองสาทุกคนจะเป็นบ้านไม้กระสูงอยู่กันบันไดเจ็ดขัน้นทุกคนจะแต่น้ำนะ่ะน้ำมาเหลือซอกเดียวที่โบบท่วมบโบ,บมิดเือนจา้าวสาระ แต่กับบ่ถึงขั้นแบบได้ไปอยู่ทงหลังคาทุกคนแต่น่ะจุดจุดนั้นคือเฮากับคล้องท่าความสวยเหลือจากคนที่แบบกับเจ้ามีมีเรือมีแพทุกคนเป็ดก่กับตายไหลน้าทุกคนจาาตอนนั้นคือเห็นเจ้าเห็นคลิปที่น้ําท่วมหาใหด่แล้วก็คือย้อนไปเห็นเจ้าของตอนตอนที่ยังยังน้อยภาษาจันยังน้อย คิดมาแล้วกัน้าตาไหลทุกคนสาวขมมลร้องไห้ไปยุกหนึ่งแล้วทุกคนจา้าคิดมากัน้าตาไหลทุกคนบอโอ้ภัยธรรมชาติ์บมีภัยชีอาตลรีกเลี่ยงใดทุกคนภัยธรรมชาติ์บมีภัยชีอาต์ีกเลี่ยงใดผมนางไปติดตามข่าวทุกคนจา้สนาสันนัมไปติดตามข่าวเป็นว่าเมืองหาดใหญ่นะั้นมันเหมือนมันอยู่ใน อยู่ในแอง่งลุกคนแล้วฝนมันตกนะฝนมันตกหลายมื้อติดต่อกันนะแล้วน้ํากันไหลมาโฮมกันอยู่ตะมองเดียวทุกคนเห็นให้เกิดภัยพิบัติน้าท่วมทุกคนติดตามข่าวหลายมื้อแล้วก็แบบจนที่เป็นแบบมันมันพูดมันมันพูดไม่ออกมันมันมันจุกอยู่ในใจทุกคนเห็นแล้วนะเห็นแต่ละคลิปนะคือแบบ ยิ่งที่ว่าเพื่อนน่ะไปใส่เพลงใส่เพลงแบบซึ้งๆเศร้าๆเนี่ยน,นี่น้าตาไหลน้าเลยทุกคนน้าตาไหลน้ำเนี่ยอันนี้ว่าความจริงทุกคนว่าความจริงห้พี่น้องประชาชนได้ฟังนํากันนี่แหละทุกคนคือเมื่งแล้วมันฮดหูใจทุกคนกคนที่กําลังเข้าไปช่วยเหลือกะกำลังบเพียงพอทุกคนกำลังบเพียงพอบางคนห้องละงมร้องละงมต้องการความช่วยเหลือแต่กะ เข้าไปบอดายก็มีบางคนเข้าไปบอดายบ้าร้องระงมทั่วไปเลยี่สาวขมวนเห็นคลิปก็โอ้ย้แต่พาวนะขอให้คุณคุณบ่าคุณเจ้าคุ้มครองหน่อยเถอะขอให้ปลอดภัยหมดทุกคู่ทุกคนทุกคนจาน้าีนสาวขมวนเห็นแต่ละลิปก็คือแบบน้ําตาเนี่ยมันมันมันไม่มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะ อยากจะร้องไห้ออกมานะทุกคนแต่มันเห็นแล้วความรู้สึกของเราคือเห็นคนที่เขาลําบากพบเจอวิกฤตนเนี่ยข้าวไม่ได้กินน้ําไม่ได้กินแล้วมองดูสภาพบ้านเรือนตัวเองที่น้ําเอ,อ่อท่วมขนาดนั้นนะทุกคนคือเป็นไัยและชีบสงสารเนี่ยบอกทุกคนน้ําตานะ่ยมันก็ยาให้มันไหลออกมาเนาะแต่ว่ามันอดบอได,ด้ทุกคนจ้ะมันอดบอดอ่ได้อรีทุกคน ยิ่งเขาอยู่ในอยู่ในกรุงเทพแล้วมองพี่น้องเออ่อกับคนทางกรุงเทพกะหวานนอนนอนอยู่สบายนอนรับเออบ่มต้องบ,อบอดได้ระแวงน้ําทว่วมน้ำเมี่ยงทุกคนแต่คนอยู่ทางหาดใหญ่ทุกคนอยู่ทางาจังหวัดหาดใหญ่สงขลา เพื่อนต้องระแวงว่าน้ําจะท่วมสูงบอ่อน้ําจะขึ้นสูงจาไหนเข้าจะได้กินบอ่อจะได้กินน้ําบ่อแล้วไผ่จะมา่วยเหลือแล้ว่อไปนี่จะเห็ุจังไดครับบ้านเรือนเจ้าของที่ว่าน้ําท่วมบอ่อจะเป็นเครื่องใช้ของซอยรถรถยน,ยนาานะต์แม่สัมยาระาหนะต่างๆที่แบบมันจมน้านะทุกคนอันนี้แค่คิดนะเราถ้าอันแค่คิดแตแค่เฮาคิด ซื่อๆนะทุกคนคิดคิดเฉยๆเราอยู่เราอยู่ในกรุงเทพนะแค่เราคิดเราก็ยังเือเราต้องใจแข็งขนาดไหนเราจะต้องใจแข็งขนาดไหนที่ต้องสู้กับภัยพิบัติทุกคนที่ต้องสู้กับภัยพิบัติซึ่งสาวขโมวนเองตัวนางเองนั่ง่วยเลืออย่างบัได้ทุกคน่วยเลืออย่างบัได้แต่ว่านางขอส่งกําลังใจทุกคนเพราะว่าตัวนางเองกําลังซับกระบมีทุกคนกําลังซับกระบมีทุกคนเออ นั่งก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนขอให้ปลอดภยัยทุกคนคนใดที่ยังบวไ้ทำยังบวไ้ช่วยเหลือออกมาก็ขอให้มีคนไปช่วยเหลือออกมาคนไหนที่ว่างบวไนี้กินข้าวกินน้ำก็ขอให้เพื่อนได้กินข้าวกินน้ำขอให้ทุกคนปลอดภยัยทุกคนจน้านี่อันนี้พูดจากใจเลยพูดจากใจคือแบบเห็นแล้วมันโอดสงสาร วัส่งสารมาได้นในฐานะที่ว่าเฮาก็เป็นมนุษย์คือกันในฐานะที่สาวนังก็เป็นมนุษย์คือกันเป็นคนล้าที่มาเหตุงานอยู่ที่ประเทศทยถึงแม้ว่าจะช่วยเหลืออีย่างบ่ได้ก็ได้ด้ให้กําลังใจนางกับพต์ในเพจ a c e b o o k ส่วนตัวของนาง่าขอส่งกําลังใจให้สาวห้าใจทุกคนขอให้ คุณพ้าคุณเจา้าคุ้มรองทุกคนจ่าขอให้ปลอดภัยหมดทุกคนนางขอส่งกําลังใจให้เศร้าหาใหญ่ทุกคนขอให้ผ่านพ้นมีคิดอันเลวหลายนี้ไปได้โดยดีทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยคนจับขอให้ผ่านคุณมีคิดนี้ไปด้วยดีทุกคนคือแบบเห็นแล้วมัน น้ำตาสีไหลทุกคนเห็นแล้วน้ำตาสีไหลทุกคนจา้าเนี่สาวขามวดเด็งในน้ำที่เป็นคนลาวที่มาเห็นงานอยู่ไทยเขาขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสาวหาดใหญ่หมดทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกคนสาวขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้ทอ,ท,อทุกคนนางขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน